สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยกันต่อครับ จากกรณีความขัดแย้งของไทยกับกัมพูชา เรื่องของแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยก็เลยปะทุขึ้นมาด้วย รวมไปถึงเรื่องของแรงงานลาวนะครับ คือถ้าย้อนข่าวไปมันมีปัญหาเรื่องแรงงานเยอะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาพม่าแล้วก็ลาวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ทางนายจ้างเขาก็ค่อนข้างกังวลเรื่องของแรงงานกัมพูชาว่าจะมีประเด็นอะไรกับนายจ้างไทยหรือเปล่าพูดง่ายๆก็ห่วงความปลอดภัยนั่นแหละครับ ผมก็จะพามาย้อนดูข่าวเก่าที่เกี่ยวกับแรงงานกัมพูชาครั้งหนึ่งก็ต้องเรียกว่าสร้างความน่ารำคาญประมาณนี้ เป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับตามภาพเลยก็คือแรงงานกัมพูชากว่า ยี่สิบ คนยกพวกออกกำลังกายกันครับแหมก็บึบบับกันเลยทีเดียว บาดเจ็บหลายรายบนสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำหนองค้อที่ชลบุรีนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าอ่าก็เหมือนกับว่าเขาว่างนะว่างแล้วก็ว่างจากงานแล้วก็ดื่มอะไรกันนิดนึง แล้วก็มีการไปแบบต้องหาบรรยากาศดีๆ ก็ไปที่อ่างเก็บน้ำหนองค้อที่ชลบุรีนั่นแหละ จากศูนย์ข่าวศรีราชาเขาก็บอกว่าเกิดเหตุแรงงานกัมพูชานัดกลุ่มคู่อริมาตีกัน <laughs> มาตีกันเองนะครับ ฝ่ายละสิบกว่าคนบนสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำหนองค้อส่งผลให้มีกลุ่มแรงงานเขมรได้รับบาดเจ็บหลายรายสาหัสห้ารายเจ้าหน้าที่ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลหลายแห่งในพื้นที่ศรีราชา ส่วนที่เหลือก็ควบคุมตัวไว้ได้เกือบสิบรายเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมครับก็ศูนย์แจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.หนองขามชลบุรีก็ได้รับแจ้งเหตุแรงงานต่างด้าววิวาทกัน ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก เหตุเกิดบริเวณสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำหนองค้อ ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จึงประสาน พลตำรวจพันตำรวจเอกวิสาขะเพชรเกษม ผู้กำกับสภ.หนองขาม และเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเข้าและเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบประมาณ ยี่สิบ นายเข้าร่วมในที่เกิดเหตุพร้อมรถพยาบาลกู้ชีพจากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา โรงพยาบาลแหลมฉบัง โรงพยาบาลสมิติเวช และเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพียวเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาเข้าร่วมก็ไปกันหลายหน่วยเลยทีเดียว ในที่เกิดเหตุก็พบผู้บาดเจ็บจำนวนมาก มีผู้บาดเจ็บก็โดนอาวุธด้วยครับผมหลายราย โดยห้ารายมีบาดแผลชะกัน ก็อันนี้ไม่บอกรายละเอียดแล้วกันนะครับ โดยกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวมาทำการสอบสวนที่สภ.ทองขามหนองขามอีกทั้งหมดหกราย ส่วนที่เหลือสิบกว่ารายหลบหนีไปได้ จากการสอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่เป็นชาวไทยก็เปิดเผยว่าช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ ตนเองก็พาแฟนและลูกมาออกกำลังกายบนสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำหนองค้อ เห็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวสองกลุ่มอยู่คนละฝั่งกันฝั่งละประมาณสิบกว่าคน ผิดสังเกต คิดว่าน่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นแน่นอนจึงบอกให้ลูกเมียกลับบ้านไปก่อนส่วนประชาชนที่มาออกกำลังก็ทยอยกลับบ้าน หลังจากนั้นทั้งสองฝั่งก็วิ่งเข้าใส่กันก็เรียกว่าตะลุมบอลนะครับ มีอะไรก็ใส่กันเลย จนบางคนวิ่งหนีลงไปด้านล่างเป็นจังหวะเดียวที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาในที่เกิดเหตุ จึงตามจับได้บางส่วน ส่วนคนเจ็บเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล พวกที่ไม่เจ็บอะไรก็รีบวิ่งหลบหนีกันไปและตามจับได้หกรายนำมาสอบสวนที่สภ.หนองขาม จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นกัมพูชาเหมือนกันหมดเลยแม่เขาเรียกว่ามาตะลุมบอลกันในไทยซะอย่างนั้น กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่พักอาศัยอยู่ที่ศรีราชาเฮาส์อำเภอศรีราชา ส่วนอีกกลุ่มเป็นพวกที่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเจริญสินธานีที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุหน้าสภ.หนองขามโดยยังไม่ทราบสาเหตุของการทะเลาะกันครั้งนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนที่จะดำเนินตามดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนี่ก็เป็นเนื้อข่าวนะครับ แน่นอนนะครับว่าสมมุติว่าใครเป็นนายจ้างจ้างแรงงานพวกนี้เห็นแรงงานพวกนี้มามาแล้วก็มีเขม่นกันมีวิวาทอะไรกันก็คงไม่อยากจะจ้างเพราะว่ามันจะทำให้เสียงานสมมติจ้างงานไปนะครับแล้วอยู่ก็ไปก่อเรื่องก่อราวจะต้องติดคุกอะไรเงี้ยนายจ้างก็อ้าวเสียงานทั้งนั้นนะครับขาดคนก็อ้าวก็คือมันทำให้ตัวเองมีประวัติไม่ดีด้วยแล้วมันก็สร้างความรำคาญให้กับทางคนไทยด้วย นอกจากนี้ก็มีคนมาโพสต์นะครับมามีมาคอมเมนต์ในช่องผมว่า ผมไม่เห็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะที่อำเภอศรีราชาตรงอ่าวอ่าวอุดมมีแรงงานเขมรมากมายอยู่เป็นกลุ่มสร้างความรำคาญกินเหล้าร้องเพลงไม่เกรงใจคนไทยพวกนี้เขาอยู่เป็นชุมชนผมไม่เห็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาตรวจตาดูแลความสงบเลยถ้าคนไทยไม่แจ้งอันนี้ถ้าอ้างเองกับข่าวเมื่อกี้นะครับก็คืออยู่ศรีราชาเหมือนกันดังนั้นก็น่าจะเป็นโซนพื้นที่เดียวกันเพราะศรีราชาเนี่ยก็ทั้งอำเภอนะครับแล้วก็อ่าวอุดมเนี่ยก็เป็นซอยซอยหนึ่งก็ตรงอยู่บริเวณตรงอ่าวอุดมก็ผมว่าพื้นที่เนี่ยมันก็น่าจะชัดเจนแหละก็อยู่ใกล้เคียงกันแล้วก็อยู่บริเวณศรีราชาซึ่งก็ต้องมองแบบนี้นะครับรวมๆเลยว่าแรงงานตรงศรีราชาอ่าวอุดมเนี่ยน่าจะ มีปัญหาสร้างความรำคาญแล้วกินเหล้าร้องเพลงแบบนี้มันคือก็ไม่มีใครอยากไปยุ่งนะครับสมมติว่าคนไทยรำคาญก็คงไม่อยากเข้าไปเตือนแหละเดี๋ยวอยู่ๆมันก็โมโห <laughs> อยู่ๆเดี๋ยวโมโหแล้วเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาก็ได้ไม่คุ้มเสียสำหรับคนไทยครับก็ไม่อยากจะยุ่งเจ้าหน้าที่นะครับต้องเป็นคนที่เข้าไปจัดการถ้าเกิดว่าแจ้งแล้วต้องเข้าไปดูแลถ้าแจ้งแล้วไม่เข้ามาดูแลตรวจตาเนี่ยแบบนี้มันก็ไม่ไหวก็ คือถ้าคนไทยไม่แจ้งก็คงไม่มาหรือบางทีแจ้งก็ไม่มาหรือก็ไม่ทราบนะหรือแจ้งแล้วมาแล้วก็ยังยังมีเหตุเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ไม่ดีก็เรียกว่ามีปัญหาในหลายๆพื้นที่ที่มีแรงงานรวมตัวกันเยอะนะครับหรือบางทีรวมตัวกันไม่เยอะก็มีปัญหาก็ได้แต่ยิ่งรวมตัวกันเยอะเนี่ยฝ่ายไทยก็มีเสียวๆแหละหรือบางทีเจ้าหน้าที่ก็อาจจะเกรงๆก็เป็นได้ด้วย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ